เจอใครเนี่ย
ท่านพี่ ผู้หญิง เราผิดหวังจากสามราชธิดามา
ยังไม่ถึงวัด
ไม่เป็นไร ความสวยของผู้หญิงคนนี้ถูกใจเมคินหรือตองแปลว่าไง เอาอย่างนี้ท่านพี่ ข้าเป็นน้อง ข้าขอเสียสละให้พี่ ชุดขาวอ่ะ ข้าเอาส่วนอีชุดน้ำเงินน่ะท่านพี่ก็เอาไปเฮ้ย
คุยอะไรกัน
พูดอย่างนี้ความดันพุ่งปี๊ดเลยนะ ความดันพุ่งปี๊ดเหรอ ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้
ทำไม
จะทำอะไรก็ต้องพึ่งยาแล้วใช่ไหม
พักนี้ติด <laughs> ขาดไม่ได้ขาด
ผายพอกันเลยสองคนเอาไปรวมกันไปนั่งคุยกับรากมะม่วงกูก็ต้องจะขึ้น ไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน
เฮ้ย
สำหรับเธอคงไม่ใช่ น้องสาวจ๋าชื่ออะไรจ๊ะ
ไม่ใช่อยากตายก่อนไว้
ฉันชื่อตองนวล
ชื่อตองนวลคล้องกับพี่เลยพี่ชื่อเมคิน
อืม
ของตรงไหนเนี่ย
โถท่านพี่ฮะ
คล้องกับพี่เลย
จีบอย่างเงี้ย จะไปได้ผลอะไรเดี๋ยวฉันเองอ่ะ
พี่ ครับเอาพี่
เออขอโทษครับน้องสาว
เออ
ไม่ทราบว่าน้องสาวมีชื่อว่าอะไรครับ
ฉันมีชื่อว่าตองนวล
รูปก็งาม นามก็เพราะ
จะเก็บ
เออน้องสาว ขยับทางนี้นิดนึง
ขยับทำไม
หัวใจจะได้ตรงกัน
เอ้ยไอ้ยะ
มันต้องอย่างนี้ ข้ามันคนแก่เว้ยไม่ทันสมัยมันเอง
โอ้โหเจอ เจอวัยรุ่นสำนวนไปด้วย
หากไม่มีธุระก็หลีกทางไป
โอ้ไปเถอะ
ช้าก่อน
ปวดหัว
ยังไงก็ไปไม่ได้ ความรักของข้ามันเร่งร้อนเห็นแท้ข้าทนไม่ได้จริงบอกอย่างเดียวว่ารัก
ฮะ เอาออกซิเจนมาหรือเอาออกซิเจนมาหรือเปล่า
รักฉัน โถเอ้ย ฉันจะคุยกับพ่อที่บ้านเนี่ย
เตรียมออกซิเจนไว้ด้วย
พ่อคุณนะ
ขอลวนลามด้วยความใคร่เพราะพี่มีใจเสน่หา
อย่านะ
หยุดนะ
ไปอยู่กับพี่ ดีกว่า และพี่จะพาเข้าห้อง
ไหวไหมน่ะ
พอเข้าห้อง เข้าหับ และพี่จะจับจะจูบ
กลัวหายใจไม่คล่องเลยสิ
ไหวไหมเนี่ย
พี่จะลอง จะลุก
โอ้เห็นไหมไหวไหม
ไหว
แค่
เนี่ย
ไหม
ร้องก็เหนื่อยแล้ว
ไม่ได้รู้ตัวเลยเราเนี่ยพงศักดิ์รุ่นแรกเนี่ย
โอ้โห
รุ่นแรกเลยเนี่ยไม่มีเขาเนี่ย
แค่เส้นสมองตีบไปสองเส้นเอง
โอ้โหพ่อคุณเอ้ย เดี๋ยวงานเนี้ยกลับไปเข้าโรงพยาบาลแน่
แล้วพี่จะลอง จะลุก ขอเพียงเจ้า อย่าร้อง พี่หน้ามืด ตามัว
เริ่มหน้ามืดแล้ว
ทำโดยไม่กลัว ความผิด
ไม่นะ
จะขอตื้อ ถือสิทธิ์ แอบเอ่ยอย่าปิด อย่าป้อง พี่จะบรรเลง เพลงรัก ให้เหมือนพยัคฆ์ละพอง
ขอบคุณเลย
รับรองตึกเจอที่เด็ด น้องนายว่าไงไหวไหม
ผมมาไหว แต่อาไหวไหม
เอ้ยเอ็งไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวอาทีหลัง
ท่านนี่หรือ คือพยัคฆ์
นี่แหละพยัคฆ์
เหมือนพวกสุนัขหนังหนา
โอ้
นี่ข้าเปรียบเป็นแมวเลย
หมา
จะเปลี่ยนอาหารให้กินไม่
นึกว่าแมว
มาทำอุจาร
รู้ตัว
บาตา มองแล้วไม่น่ายกย่อง ทำเหมือนหมา หน้าคน
นี่ข้าดู
ไปอยู่ สกลทะเล ไปส่งเสียงเห่าเสียงแห่ ให้เหลือเพียงแค่เสียงร้อง เขาตัดหัวแขวนแทนหัวหมู ไม่น่า ดู น่า มอง
ไอ้หลานรักช่วยอาด้วยเขาจะตัดหัวอา
เดี๋ยวผมเอง
เออ
นี่หรือแอมปริญญาแม่นางฟ้า
หยุดนะ
ลิเก นางเอกคนนี้
นั่นแน่
เขามีเสน่ห์
แต่อ่ะ
มองแล้วเท่นะน้อง
หยุดนะ
เป็นนางเอกหนึ่งถึงสัมผัสของนพรัตน์ที่เรา อยากชวนไปอยู่กับดวงดาว
จริงเปล่า
แล้วนายจะเฝ้า ห้อง
ไปไหมพี่
ดวงเก้างานเยอะ
ฟังให้ดีนะพี่แอม
ว่าไง พี่ไปจริงนะ
ทำไม หอมเธอพร้อมจะหยุด มาเป็นของบุตรจำลอง
ไปกันเลย รับรองไม่มีใครยุ่งนี่
ช้าก่อน